ที่ไหนเมื่อไรถ้ารู้เป็นต้องไป ไปค้นหามามาให้ชม หลากหลายมากมายในโลกใบกลมๆผสมกับสิ่งที่สวยงาม ทุกเรื่องราวที่มากมายบอกต่อกันไป ปากต่อปาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการปากต่อปากรายการที่นำเสนอเรื่องราวสาระดีๆจากปากคุณผู้ชมไม่ว่าเรื่องนั้นจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่นะครับถ้ารู้ถึงหูเราสองคนเราจะนำมาพูดคุยกันปากต่อปากทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้ครับ
จ้ะ
วันนี้เนี่ยนะครับอาจารย์ครับเป็นเรื่องที่พูดกันปากต่อปากแล้วก็เป็นเรื่องที่สะเทือนใจมากเลยนะก็คือน้องเอมมี่นิสิตจุฬา
ทำไมล่ะจ๊ะ
เธอเป็นเบาหวานนะครับแล้วเธอไปใช้การนวดเนี่ยนวดไปนวดมาปรากฏเสียชีวิตเลยนะครับ
เรื่องแบบนี้นี่คงต้องคุยกันให้ชัดเจนแล้วนะอันนบเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีบริการทางด้านนวดเป็นที่ประทับใจชาวโลก
ใช่ครับ อืม ถูกต้องครับ
แล้วเราอยากจะรู้ว่าตกลงนวดแล้วตายเนี่ยมันจริงหรือเปล่าคนเป็นเบาหวานนี่ตกลงนวดได้หรือนวดไม่ได้
อืม เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวดีๆนะครับหรือว่าเรื่องราวที่เป็นอุทาหรณ์เตือนใจเกี่ยวกับการนวดว่านวดแล้วเจออะไรเคยนวดแล้วถูกหลอกหรือว่านวดแรงเกินไปไหมเกิดผลเสียยังไงส่งมาบอกกันได้เลยนะครับทาง เอส เอ็ม เอส ของปากต่อปากก็คือ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองห้าห้า นะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองห้าห้า จะได้เป็นอุทาหรณ์เป็นการเตือนใจกันไว้นะครับและวันนี้เนี่ยนะครับพิเศษสุดเลยครับเรามีเสียงที่มีการพูดคุยกันปากต่อปากเลยนะครับกับอาชีพต่างๆว่าเขาเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับการนวด
จ้ะ เหรอ
อยากรู้ไหมครับ
ฉันอยากรู้อยาก
ถ้าอยากรู้ไปฟังกันเลยครับ
ถามว่าสำคัญไหมสำคัญนะครับ ในการทำงานเรานั่งทำงานทั้งวันนั่งหลังขดหลังแข็งก็ต้องไปนวดคลายเส้นคลายตัวว่ามันก็จะทำให้ตัวเองสบายขึ้นนะครับ
เคยไปนวดมาค่ะชอบนวดแผนไทยปกติเวลาเจ็บขาหรือว่าอะไรเงี้ยก็ก็คือเขาก็จะนวดกดจุดให้หรือว่าแก้พวกอาการปวดท้องหรือว่าอะไรอย่างงี้ด้วยไม่ใช่แค่ว่าทางกล้ามเนื้ออย่างเดียว
คือจริงๆกล้ามเนื้อแบบมันล้ามันตึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไปนวดมันก็เหมือนกับคลายเส้นไปด้วยอะค่ะก็สบายตัว
ปากต่อปาก
ใครจะรู้แล้วว่าไอ้ที่ไปนวดนวดแล้วเสียสตุ้งสตางค์นะตกลงมันนวดถูกวิธีแล้วนวดผิดวิธีกันแน่
นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาฟังจากปากผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่านะครับว่าการนวดเนี่ยมีลักษณะอย่างไรกันบ้างนะครับผู้ร่วมรายการของเรานะครับคุณองค์อาจสินสมบูรณ์นักการแพทย์แผนไทยกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขนะครับและคุณมนรัตน์นิ่มสกุลศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทยและสปาสมาคมพัฒนาศิลปาชีพครับสวัสดีทั้งสองท่านเลยนะครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับถามครูเฟิร์สเลยแล้วกันว่าปัจจุบันนี้มีคนมาเรียนนวดเยอะไหมครับ
มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีตั้งแต่วัยรุ่นก็มี
ครับ
วัยรุ่นที่มาเรียนเนี่ยนะคะ คือมีความประสงค์ไปเรียนต่อต่างประเทศ แล้วก็เอาวิชาที่ตรงนี้ค่ะ ไปทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วย
อันนี้ต้องถามทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วล่ะครับคุณองอาจครับว่าเรามีการไปตรวจมาตรฐานบ่อยครั้งขนาดไหนครับหรือมีเกณฑ์ยังไงบ้าง
นะคะ ค่ะ
ในระบบการให้บริการเองเนี่ยถ้าเราพูดถึงตัวผู้ให้บริการเลยเนี่ยหลักๆเนี่ยมีอยู่สี่กลุ่มก็คือกลุ่มที่หนึ่งก็คือแพทย์แผนไทยประยุกต์ที่จบหลักสูตรจากปริญญาตรีนะครับมหาวิทยาลัยต่างๆอันที่สองก็คือแพทย์แผนไทยที่ได้รับ ใบประกอบโรคศิลปะสาขาเวชกรรมไทยหรือว่าสาขาการนวดไทยกลุ่มที่สามจะเป็นผู้ช่วยแพทย์แผนไทยก็คือพวกนี้ก็จะจบหลักสูตรสามร้อยสามสิบชั่วโมงหรือแปดร้อยชั่วโมงขึ้นไปแต่ว่าเหนืออื่นใดพวกนี้ต้องทำงานภายใต้การควบคุมของแพทย์แผนปัจจุบันก็ดีแพทย์แผนไทยก็ดีที่มีใบประกอบโรคศิลปะกลุ่มสุดท้ายคือหมอพื้นบ้านหมอพื้นบ้านเนี่ยก็จะดูแลคนอยู่ภายในชุมชนของเขาเองตามต่างจังหวัดเนี่ยครับเป็นองค์ความรู้และภูมิปัญญาของเขาเองนะครับ
แต่อยากจะทราบว่าตกลงนวดมีกี่ประเภทคะเพราะว่าบางทีก็เห็นนะคะเขาเหยียดเท้ากันนวดฝ่าเท้าบ้างบีบหัวกะโหลกบ้างนะคะเอาหินมาขึงบ้างนะคะลูกประคบบ้างเอาไม้ทะลวงทะลวงเลย
เอาไฟมันลนเลยใช่ไหมฮะ
อะไรอย่างเงี้ยมีกี่อย่างคะคุณ
อ๋อครับทีนี้เรื่องของการนวดเนี่ยเราสามารถแบ่งเป็นกว้างๆได้สองลักษณะก็คือ อันแรกก็คือเรื่องของการนวดเพื่อรักษานะครับมุ่งหมายเพื่อรักษาโรคเกี่ยวกับโรคกล้ามเนื้อกระดูกโครงสร้างนะครับอันที่สองก็คือเพื่อผ่อนคลายหรือส่งเสริมสุขภาพมุ่งหมายเพื่อให้เกิดการผ่อนคลายของระบบกล้ามเนื้อส่งเสริมสุขภาพเนี่ยครับ
ชัดเหลือเกิน
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะฉันอยากจะทราบว่าไอ้ที่นวดแล้วตายคามือแล้วก็ถึงแก่กรรมเนี่ยมันนวดอีท่าไหนถึงตายได้คะ
อู้ช้าก่อนนะครับอย่าเพิ่งบอกนะครับเดี๋ยวอุบเอาไว้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าปากต่อปากรับรองว่ามีเรื่องราวที่เป็นข่าวสะเทือนขวัญมากๆเกี่ยวกับการนวดและเสียชีวิตสักครู่เดียวครับ
บอกต่อกันไป
เมื่อนวดเสร็จแล้วเนี่ยไขมันที่เกาะอยู่ตามเส้นเลือดมันจะหลุดถ้ามันหลุดเข้าไปที่
อ๋อก็ไปติดในลิ่มสมอง
ที่สมองครับ พอติดที่สมองปั๊บจะทำให้เกิดโรคอัมพาตได้อันนี้ต้องระมัดระวัง
โอ้แม่เจ้า
สนับสนุนปากต่อ ปากต่อปาก
กลับมาสู่รายการปากต่อปากในช่วงที่สองกันนะครับช่วงนี้เนี่ยเชิญอาจารย์ได้เลยเมื่อกี้ผมเบรกไว้อีกแล้วครับ
ตกลงสรุปแล้วมีโรคอะไรบ้างคะที่ไม่ควรจะใช้บริการนวดเลย
จริงๆแล้วนะคะ โรคที่เป็นข้อห้ามนะคะอย่างเช่นอะไรบ้างมีมะเร็งนะคะมะเร็งเนี่ย
มะเร็งทุกส่วนเลย
ไม่ค่ะจะเป็นแล้วแต่จุดถ้าเป็นมะเร็งในระยะเริ่มต้นนะคะเราก็จะนวดแต่ไม่ได้ไปนวดบริเวณที่เป็นเกิดโรคในส่วนของมะเร็งนะคะแต่ถ้าเกิดมะเร็งมันเกิดในระยะสุดท้ายแล้วอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะแพร่กระจายไปทางร่างกายได้เราจะไม่นวดนะคะหรือแม้กระทั่งกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ที่มีอาการพวกกระดูกกระดูกผุกระดูกแตกเหล่านี้นะคะเราก็ต้องใช้ข้อควรระวังในการนวดความดันอย่างเงี้ยถามนวดได้ไหมนวดได้แต่ก็ต้องระมัดระวังบางส่วนอย่างคอบ่าไหล่อย่างเงี้ยเราก็อย่าไปเน้นเพราะอะไรเพราะเลือดมันจะเข้าไปเลี้ยงสมองมากเกินเพราะมากเกินทำไมแตกอ่าเบาๆก็แค่อัมพฤกษ์อัมพาต
ขออนุญาตเสริมก็คือว่าสำหรับผู้คนที่มีไขมันในเลือดสูงเอง ประกอบกับความดันความดันสูงเนี่ยก็ไม่ควรจะนวดนะครับเพราะว่ามันมีเหตุอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อนวดเสร็จแล้วเนี่ยไขมันที่เกาะอยู่ตามเส้นเลือดมันจะหลุด ถ้ามันหลุดเข้าไปที่ที่สมองครับ
อ๋อก็ไปติดในลิ่มสมอง
พอติดที่สมองปั๊บจะทำให้เกิดโรคอัมพาตได้อันนี้ต้องระมัดระวัง
โอ้แม่เจ้า
ก่อนที่เราจะคุยกันต่อนะครับตอนนี้รายการปากต่อปากก็มีความรู้สึกจากครอบครัวที่สูญเสียสมาชิกในครอบครัวไปจากการนวดนะครับซึ่งอาจจะเกิดจากองค์ประกอบต่างๆหลายองค์ประกอบมารวมกันเราไปฟังความรู้สึกของครอบครัวนี้กันครับ
ผมก็ถามว่าลูกสาวผมเป็นเบาหวาน สามารถรักษาได้ไหมเขาบอกเขารักษาได้ผมก็ดีใจมากเลยว่าลูกผมจะไม่ต้องฉีดยาผมเองส่วนตัวผมว่าเออลองดูลุ้นๆหน่อยคงไม่มีอาการแบบรุนแรงขนาด มีอะไรหรอกนะไม่เคยคือไม่ได้คิดว่าจะมันถึงชีวิตไงเข้าไปแล้วก็แปลกใจว่าต้องให้ถอดรองเท้าล้างขา
เวลานวดเนี่ยบางครั้งก็ขึ้นไปเต้น นวด
บนตัว
เหยียบบนตัวไปเต้นไปด้วย
ทั้งทั้งตัวเลยทั้งอกทั้งคออะไรเงี้ยบอกลูกอดทนนะลูกนะ แต่เด็กเขาว่าคือลูกเราก็แบบอดทนจริงๆอ่ะเขาก็หวังว่าจะหายอ่ะเขาเอาเนี่ยเอาเอา
เขาเห็นไปโดน
เอาก้อนหินมาที่ไปไป
ไปโดนไฟ
ผมไม่มองเห็นไม่ไม่รู้ว่ามันแต่รู้ว่าเป็นหินร้อน เขาก็เอาเอาเอาฟูกเนี่ยปู
ไม่ใช่ผ้าปู
บางๆผ้าปูผ้าปูอ่ะแล้วเอาตัวไปนอนไปนอนข้างหน้าแล้วข้างหลังมันก็ไปไปแบบอุ่นตัวให้
แต่วันนั้นของลูกสาวใหญ่มากนะ
เออ
แม่เนี่ยเพราะว่ามันอยู่บนหัวนอนแม่นอนไม่ได้ไงขยับคนเดียวทำไม่ได้ใหญ่มากใหญ่อย่างนี้เลยอะของลูกสาวอะแต่วันนั้นที่ถูกจับแค่เล็กนิดเดียวที่อยู่สอนอนิดเดียวเองแต่ที่ตรงนี้ที่เรามาพูดเนี่ยก็คือว่า
ขยับก็ไม่ได้ หนัก
เราอยากจะไปอุทาหรณ์ให้ทุกคนรู้ว่า เนี่ย วิธีการหลอกของเขาเป็นอย่างนี้นะเป็นกระบวนนะกระบวนการนะมีวิดีโอออกมาก่อนให้ชวนเชื่อเอาคนที่มีหน้ามีตาคนที่นับถือถ้าเราไม่หยุดกระบวนการนี้นะมันจะแพ้ไปทุกที่
ผมเองก็ได้แต่เสียใจอย่างเดียวว่าสูญเสียลูกไป ก็อยากให้ ตำรวจดำเนินการกฎหมายกับเขา แล้วก็ ต่อไปนี้อย่าเกรงใจ เราก็อย่าเชื่อใครง่ายๆถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพชีวิตตรวจสอบและตรวจสอบไม่สาย เขาอยากให้สังคมได้ต่อต้านคนที่ประเภท หลอกลวงแล้วก็ขจัดให้หมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทย
ทางรายการก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องเอมมี่ด้วยนะครับที่ได้สูญเสียบุตรสาวไปนะครับตามหลักการนวดเนี่ยสามารถขึ้นไปเหยียบบนตัวของผู้รักษาได้ด้วยเหรอครับ
ไม่ได้ค่ะผิดจรรยาบรรณค่ะ
ซึ่งวันนี้นะครับรายการปากต่อปากก็นำตัวอย่างของการนวดสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตมาตรงนี้เลยนะครับมีหลักเบื้องต้นไงครับอาจารย์ครับ
ก็คนเบาหวานเนี่ยค่ะเราก็ต้อง control เรื่องของน้ำหนักนะคะเพราะว่าถ้าเกิดแผลบอบช้ำขึ้นมานี้เกิดใดขึ้น
ครับ
อันนี้อาจจะทำให้ภาวะของการหายของแผลนั้นช้า อาจเกิดการติดเชื้อนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะจริง
ครับ อ๋อ
ๆ ความร้อนเนี่ยช่วยทำให้การไหลเวียนโลหิตของของเลือดเนี่ยดีขึ้นเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาโดยการนวดให้ดีขึ้นแต่เราก็ต้อง
อืม ครับ
control เรื่องของความร้อนเช่นเดียวกัน เรารู้แล้วว่าถ้าเราลงเขาไปเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้สึกเราอาจจะ
อืม
test จากที่ท้องแขนเราก่อน
อ๋อตรงนี้ก่อน
อ่ะอันนี้เริ่มรู้สึกอุ่นนะใช้ได้ แล้วก็ค่อยทำการเทสลงที่ตัวเขา
ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองมากเลยนะครับเดี๋ยวผมขอกลับไปรวมกลุ่มตรงนั้นก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ก็ต้องถามคุณองค์อาจปิดท้ายนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเป็นเบาหวานนวดแล้วจะหายไหมครับ
โรคที่เบาหวานจะเป็นก็คือว่าจะชาปลายมือปลายเท้า
ให้เลือดวิ่ง
ครับเพราะฉะนั้นการรักษาการนวดก็คือเป็นการเพิ่มการไหลเวียนไปเลี้ยงบริเวณส่วนปลายของร่างกายถ้าทำให้มีการไหลเวียนเพิ่มมากขึ้นลดอัตราการตัดนิ้วทิ้ง
ถูกไหมคะจับจับแค่นี้ ไม่ก็แกว่งมือ แกว่งมือให้เลือด
นะครับเพราะว่ามี
เออเนี่ยอย่างเงี้ย
สำหรับเรื่องนี้มีงานวิจัยรับรองเรียบร้อยแล้วว่ารักษาได้ในเรื่องของการลดอัตราการตัดนิ้วอะไรพวกนี้ครับ
เดินแบบเนี้ย
ช่วงท้ายอยากให้ครูเฟิร์สได้ฝากทิ้งท้ายนิดนึงสำหรับคนที่ชอบนวดว่าต้องเลือกยังไงพิจารณายังไงครับ
เอางี้ครูเฟิร์สฝากไว้ห้าสอ
ครับ
นะคะสอแรกทำการศึกษาหาข้อมูลเบื้องต้นไว้ก่อน
ค่ะ
ว่าการนวดที่ถูกต้องเนี่ยนะคะมันควรจะมีลักษณะการนวดยังไงเอาอย่างการอ่าสอศึกษาสอที่สองนะคะมีการสอบถาม
ค่ะสอศึกษา
อืม
อ่าสอบถามผู้รู้อ่าสอบถามผู้มีประสบการณ์
สอบถามเช็คก่อน
ครับ
ค่ะ
นะคะวิธีการในการเลือกคุณหมอหรือร้านในการที่จะให้บริการ
ค่ะสอ
สามนะคะสังเกตนะคะอันนี้ถ้าไปจะไปที่ร้านแล้วจะไปที่ร้านแล้วใช่ไหมคะ
สังเกต ดูไม่มีคนเข้าเลยดูวังเวงอุ้ยร้านนี้เข้าไปนวดตายแน่เลยไม่ไปดีกว่ากลัวผีหลอกอ่ะค่ะสี่สังเกตดูใบประกาศอส
อ่า ถ้าอย่างนี้อาจจะน่ากลัว หรือมีใบประกาศนียบัตรไหมมีใบอนุญาตไหมใช่ไหมคะ
ครับ
สี่
อ่าสองที่สี่พอได้เอาเราคิดว่าเราเชื่อมั่นและเข้าไปลองนวดสัมผัส
เขาไปสัมผัสโอ้
สัมผัสดูซิว่าหมอนวดที่เขาให้บริการเราเนี่ย
เสียเงินแน่นะคะไปสัมผัสแล้ว
สัมผัสถูกในที่ที่ควรสัมผัสหรือเปล่าหรือเขากดไปในบริเวณที่มันไม่ควรหรือเปล่าสุดท้ายอันที่ห้าค่ะสติ
อืม
อ๋อ
ต้องมีสติ เห็นไหมคะเพราะบางทีเนี่ย
อ๋อ
บางคนหูเบาและเชื่อคนง่ายขาดสติ
ค่ะสอ
ครับ
คนไทย
ที่หกค่ะ
คือ
ถ้าไม่มีห้าข้อเสียชีวิตค่ะ
อาจารย์สรุปได้คมมากของผมเองก็มีคำสรุปเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยปัญหาจากการนวดก็เกิดจากไทยสไตล์ของเรานั่นเองก็คือช่างมันเถอะเชื่อคนง่ายแล้วก็ขี้เกรงใจทำให้มีปัญหาตามมานะครับเพราะฉะนั้นช่วงหน้ามาคุยกับท่านนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยกันนะครับว่าเราจะมีวิธีการจัดการอย่างไรบ้างแต่ก่อนอื่นนะครับผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกกันปากต่อปากเลยครับ
ปากต่อปาก
เกิดมาเป็นมนุษย์สิทธิเขาให้มาตั้งแต่เกิด สิทธิในการตรวจสอบ
อ๋อ
ตรวจสอบครับไม่ยากครับในเมื่อยังจะยังจะหาว่าไปนวดที่ไหนสบายก็มีสิทธิที่จะตรวจว่ามันดีหรือไม่ดีมันจริงหรือไม่จริงมันหมอจริงหรือหมอหมอเทียม
บอกต่อกันไป ปากต่อปาก
ช่วยตัวเอง
การเริ่มต้นต้องเริ่มต้นจากตัวเองก่อน มันมีธรรมะบอกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถทำไมถึงต้องยกประโยคนี้มาเพราะว่าต้นเหตุแห่งความสูญเสียเนี่ยมันเกิดที่ตัวเองไม่พึ่งตนเองก่อน เกิดมาเป็นมนุษย์สิทธิเขาให้มาตั้งแต่เกิดสิทธิในการตรวจสอบ
อ๋อ
ตรวจสอบครับไม่ยากครับในเมื่อยังจะยังจะหาว่าไปนวดที่ไหนสบายก็มีสิทธิ์ที่จะตรวจว่ามันดีหรือไม่ดีมันจริงหรือไม่จริงมันหมอจริงหรือหมอหมอเทียมกฎหมายในบ้านเราเนี่ยมีเยอะมากแต่การบังคับใช้ยังไม่เสมอภาคสอง ประชาชนไม่รู้ถึงเรื่องที่เอากฎหมายตรงนั้นมาสอดรับกับสิ่งที่ตัวเองเกิดผมว่าเรื่องนวดที่เกิดเหตุตรงนี้เป็นเรื่องที่มันมากกว่าความว่านวดปกติเพราะว่าจากเรื่องนี้เนี่ยอุทาหรณ์เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ การโฆษณาชวนเชื่อ
ครับ
และการที่คิดโดยไม่มีสติสัมปชัญญะสิ่งที่กำลังพาบุตรหลานเราไปตรงนี้เนี่ยมันดีหรือไม่ดีถ้าเป็นกระบวนการหมายถึงว่าเชื่อมต่อมาเลยว่าให้สนับสนุนร้านนี้แล้วก็เล่าข้อความว่ามันดีอย่างนี้ยังไงเนี่ยอย่างนี้เนี่ยมีพฤติกรรมร่วมกันฉ้อโกง
โอ้แม่เจ้ามีส่วนเกี่ยวข้อง
ซึ่งมีโทษจำคุกหนักมากนะฮะ
ครับ
อุ้ย
ฉ้อโกงธรรมดานะครับแต่นี่ฉ้อโกงประชาชนคือมาทางสื่อทางโฆษณาอาจารย์กำลังถามว่าถ้าใครชี้นำแล้วสามารถสอบว่าเป็นกระบวนการเดียวกันอันนั้นเรียกว่าแก๊งแล้วครับ
แต่ถ้าเกิดฉันไม่ได้มีเจตนาอะไรเขาบอกมาฉันก็เลยมาบอกต่ออันนี้ก็ไม่เป็นไร
ไม่ผิดครับ
ถือว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
ครับแต่ก็กลับมาที่ ผู้บริโภคคือตัวเราเองเนี่ยอย่าเชื่อใครง่าย
อย่างหมอเถื่อนที่เกิดกรณีทำให้คนตายนวดตายคามือเนี่ยอันนี้มีความผิดยังไงบ้างครับ
ครับ มีความผิดถ้าตายก็ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อ่าฮะ
ถ้าสาหัสถ้าเขารักษาตัวในโรงพยาบาลเกินกว่ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวัน
อ่าฮะ
ก็เป็นอันตรายสาหัสถ้า เจ็บธรรมดาก็ร่างกายและจิตใจมันจะมีโทษตามตามตาม ข้อหามันประมาทตายประมาทบาดเจ็บสาหัสและประมาทเจ็บร่างกายธรรมดา สื่อเนี่ยชอบทำเรื่องที่มันกำลังร้อนๆผลสุดท้ายในการลงโทษผู้กระทำความผิดเนี่ยสื่อไม่ค่อยมาบอกละ ยกตัวอย่างง่ายว่าพอมีเรื่องปุ๊บก็พูดแต่ ฟองสบู่มันมาเรื่อยๆพอจบปั๊บนายกเป็นหมอเถื่อนได้รับโทษจำคุกห้าปีต้องประจานกัน
อื
เพราะถ้าประจานมากๆไอ้คนกลัวถูกไหมครับ
ม
หมอเถื่อนจะได้กลัวใช่ไหมครับ
อ่า
มันกลัวไงครับ
ประจานไม่ได้สิคะเกิดมาไม่เคยทำผิดสารภาพลดกึ่งหนึ่งแล้วก็พอดียังอยู่ในวัยเยาว์ก็ไปล้างส้วมบ้างทำอะไรบ้างบำเพ็ญสาธารณกุศลจบข่าวไม่ได้ลงโทษเลย
ครับ
ช่วงท้ายท่านนายกได้ฝากทิ้งท้ายดีกว่าว่าจะจะฝากอะไรถึงคนไทยบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนวดหรือว่าการใช้บริการต่างๆเนี่ยเชิญได้เลยครับ
ก็ผมเชื่อในทฤษฎีตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเอง
ครับ
เจ้าค่ะ
ตราบใดที่เราใช้วิจารณญาณใช้สติใช้ปัญญา อย่าเชื่อ ของถูกไม่มีดีของฟรีไม่มีในโลก
ครับ
ทฤษฎีตรงนี้ใช้ได้ครับฉะนั้นถ้าตัวเองมีจิตดีๆนะฮะจิตดีๆสมาธิดีๆเนี่ยโอกาสจะถูกหลอกหรือถูกแก๊งต่างๆที่มาหลอกลวงเนี่ยเรียนครับยาก
ครับถือว่าเป็นคำฝากที่คมเลยนะครับ
นะครับเพราะ อันนี้ผมเชื่อสามสิบกว่าปีเป็นทนายความมาเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่าว่าถ้าเราพึ่งตัวเองแล้วเนี่ยเราพึ่งตัวเองได้ตลอดชีวิต
ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณนรินทร์พงศ์จินาภักดิ์นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยที่มามอบมุมมองดีๆเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับอันครับ
ติดตามปากต่อปากได้ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์นะครับตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปและถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวต้องการจะให้เราสองคนบอกเล่ากันปากต่อปากส่งมาได้เลยนะครับทาง Facebook ปากต่อปาก Modern Night ที วี หรือว่าส่ง เอส เอ็ม เอส มาชมเราสองคนว่าเหมาะกันมากหรือว่าอาจารย์ชุดสวยมากวันนี้นะครับก็ได้ทาง สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองห้าห้า โทรมาที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม ห้า หก แปด เจ็ด ศูนย์ นะครับวันนี้ต้องขอบคุณจอ แอล อี ดี จากบริษัท เอ็น บี ซี Ad ด้วยนะครับเราทั้งสามคนลาไปก่อนพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปากต่อปาก